เย็นอยู่แล้วจังใดก็ได้
ว่าพวกกันอันนี้แล้ว เขามาพี่นะว่าฉัน
ป๊อพุ่นเด้
ขอบใจหลาย ชี้ดอกแต่ค่อยบอกเข้ามาค่อยก็อย่างนี้แหละนะหูค่อยนั่นค่อยละบ่จะขานเข้ามา
เอาได้ยินอะไร เป็นอะไร
โยมันก็มีนั่นแหละเนาะ
โอ้ย
ของผู้หนึ่งละมีเจ้ามีจอมมีผู้ห้ามอยู่แล้วแม่นบ่แหละ
อ่า เออ
แต่บ่ได้เข้าไปหาตู้ก้อนก็ยังว่าเข้าไปแล้ว
อืม
เออนั่นล่ะ
ค่อยเห็นแล้วในอันชิปเขาลงนั่น
เพิ่นหาเรื่อง นั่นบ่
ค่อยละบ่หานเข้ามาล่ะเนาะเอ้ยจังซี่ดอก
บ่แม่นเพิ่นมักข่อยบ่หรือว่าแนวใดแหละบ่รู้จักได้
ถือค่อยคือกัน โอ
ตู้เอ้ย้
ยเว้า
เออ
คนบ่ฮู้ชุมฮู้รู้ผิดมันคบกันบ่ได้ดอก
เออ อ่า
เรื่องหยังก็ดี บ่เป็นคนขี้หลักได้ตั้งเว้าแก่นโดดคนอย่างนี้แล้ว
แม่ อืมแม่
เจ้าโทรหากันนั่น
แก่น
โทรหาเจ้านั่นแก่นมันโลด
เขา บ่ได้โทรหากันเขาโทรมาใส่ข่อยแล้วเขาเว้าให้
บ่ต้องเชื่องชนไว้ คอยละอายและละอายหมู่นะขอโทษขออภัยเด้อผู้อันที่ว่าเป็นแผ่นเป็นเพื่อนกับอันชาวลาน้อยนี่ก็ดีอันนี้บ่แม่นคอยตั้งแกล้งแห่งพะโลงกับหมู่ใด
บ่แม่นสาวละน้อยนี่ก็สิมีผู้เอาอยู่บ่
แล้ว พวก มีอันนั้นอยู่ช้ำเจ้าบ่
โดย
คันว่าคัน100 ล้านนั้นเจ้าบ่ห้องก็ได้ช้ำนั้นนั่นเขาเอาแล้วเจ้านั่น
บ่
อันคำมัน2-3 บาทนั่นบ่ได้ยากช้ำเจ้านั่นโอ้ยก็เป็นลูกสาวคนนี้คนที่โกงเอาวาง300
เออ สั้นบ่แน่นั่นบ่
ล้าน
อ้าวใช่นะงั้นนั่นสิหนุ่มไทยหนุ่มลาวก็อย่าเนาะกันเว้า20
คนคือเจ้า
ล้านนี่บ่มาหาสาวละน้อยก็ได้เนาะเขาบ่ได้ 100 ล้านเนาะ
โอ้โห เว้าเนาะ
เออซ้ำนี่เนาะ
ขายของก็ขายตามเนื้อผ้า
เออ เออ
เข้าใจแล้วบ่
อ้าวตู้พายเว้าว่ามือสองพอแห้งเลย
อยากมือหยังก็ตาม
อ่ะ
คำนี่ไม่ใช่ตกน้ำ100 ปี1,000 ปีดึงขึ้นมาเขาก็ยังห้องว่าคำอยู่คือเก่า
สั้นบ่
เอาเลย
คอยบอกว่าคือตู้พายได
เออตู้พายเว้าว่าสาวละน้อยนี่ได้แค่ 20 ล้านได้
ตู้พายนั่น คอยบอกว่าผู้นั้นมือชองมือชามบ่
มือสองแล้วเพิ่นว่าในนี่แหละ
บ่
อ่ะ
มือชองก็ตามเรื่องตู้พายคันตู้ก้อนนี่บ่มือชองชำนี่นะแม่นบ่
เออ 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 สั่นบ่โอ้ตู้ก้อนนี้เราบ่ได้ธรรมดาได้
ที่ใด แม่นบ่
บ่ได้เด้เจ้าหน่อยเจ้าสิได้ย่างเมื่อ
ฮะ
เจ้าบ่เอากระเจเด้
โอ้ย
จะเว้าแต่คนอื่น
ลงเลยคอยด่าหมอทหารนะที่แม่นง่ายบ่
เอ้าได้ยังนะ
ว้ายมัน ดาดกระต่อคอยนั่น
โอ
มัน้ คอยแล่นก่อนมันคอยโบกมืออยู่นี่
ให้ ให้ว่าพนักงานบัดนี้
ยังแล่นมาใส่ว้ายมาหรือคนโตนั่นบ่
เอาล่ะไป
อ้าว
ใจข่อยหายน้ำเพิ่น
เพิ่นชูน
ว้าย ฉันบ่ได้มาฮอดพี่ดอกมื้อนี้น่ะ
รถถูกันบ่
แม่นไป
คอยบ่ได้แม่นว่าใจประชงคอยสิบ่ได้มานี่ได้คอยสิไปพูนบัด
ไป
โอ้ก็ฮอดได้แล้วจังคอยมานี่จัก4-5 นาทีคอยก็ไปแล้ว
สัก4-5 นาที
ห่างเฮิงได้หน่อย
อ๋ อย่างหึง
คอย
พอเห็นหน้าก็พอบ่เดี๋ยวนี้
ถามมัน
4-5 นาทีก็ว่าเห็นหน้าก็พอแล้ว
ก่อนเฮาสิอยู่เฮิงได้นะ
โอ้
ผมว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่แม่นเฮาว่าใจประสงค์ของเฮาน่ะสิมาในนี้
อ้าวโดย
เฮาสิไปบนอื่นพุ่น
แม่น
แต่มาแล้วหมู่ว่าแว่แล้วก็แว่ฉันหาบ่เป็นหยังดอกเรื่องการแว่ สบายดี
เอาสบายดีสบายดีทั้งนะ
อย่างนั้นเนาะ
พี่น้องเอ้ยโห
ปัจจัยอันชาวลาน้อยอันคือวันทานนี่ค่อยมาได้เทื่อเดียว
ต่อ
เอาเลย อันนี้ได้
โอ้ยแนวนั้นบ่
ค่อยมาท้องเที่ยวบ่ได้น้ำแล้ว
เอา สบายดีสบายดีพี่น้อง
ปัจจัยอันชาวลาน้อยคือนี่นั่น
บ่
สิมาอีกขนาดนี่มาเด้อมาเฮือนชาวลาน้อยก็ใช้2 ล้านยังบ่มา
เอาเร็ว
อาสั้นบ่
ปัจจัยแบบนี้ได
โอ
ป้าทุกคนบ่ได้
ย่าน
้
ผัวแล้วบัดนี้
คันว่าใจกว้างใจขวางนั่นข้อยก็ยังไม่ได้ถามเราอีกนี่ตอนค่อยมานี่เนาะ
ตุจานมาทางนี้มายืนเฮียงมึงชาวละน้อยเบิ่งดูฮะ ยืนเฮียงชาวละน้อยมึงอยู่คืออยู่บ่
โอ้ยบ่หานเฮียงแล้วบ่ ย่านนั่นแผ่นย่านหยังเราเห็นเนาะ
โอ้ยเฮียงซื่อๆบ่เป็นหยังวะ
ไม่ ตู้ก้อนมาแล้วบ่คือมานางมันยืนเพียงแท้
โอ
พอ้ย่าน
<laughs>
คนเว้านี่ย่านพระอายุค่อยกระชูงแล้ว สิไปว่า เข้าไปว่านี่นะมันบ่ได้ได นะ
มากับเพิ่นนี่
แน่ ไหนๆเนาะเฮ้ย
ไอ้
ฮัลโหล
ว้าว
ไหนๆวะค่อยสิเข้าไปเฮือนเจ้าผู้ใดมานี่น่ะ
ติดตัว
ได้ละน้อย เป็นในบริษัทน้อยเฮ็ดทุกคนครั้งแรก
แสดงว่าเป็นแค่ทางผ่านน่ะนี่เนาะ
อยู่ในรถเฉพาะเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ยสาวละน้อยสิบ่เสียใจใช่บ่นี่
เจ้าหน่อยโทรหา
โอ้ยตื่นเต้นได้ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้เราให้เขาไปเฮือนเรา
เออไปเฮือนผู้นี้มาพี่กออยู่นั่งร่มสักหน่อย
วันคนยานาง คนยานางนะไก่เราก็จับเมียนแล้ว
เออ
เราเก็บเมียนผ่านแล้ว
อย่าแล้วมาแวะลูกแวะหลานเนาะ
นะ
แม่นั่งให้มาลินกันก่อนมาลินกันก่อน
อ่ะนั่ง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 
นั่งขอนั่งขอเช่านี่เด้อ
ให้ร้านก่อน
โดยเบิ้งจะไปตักน้ำให้กินยันมาไม่เมื่อย
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยโทษเด้อนำเจ้าเด้อ
ตัวโหด เอาสาวละน้อยตักน้ำให้กิน
เด้อนี่ก็บ่แม่นว่าเจ้านั่น
น้ำเย็นๆเนาะสาวละน้อยเนาะ
โอ้ย ค่อยมาลิ้นน้ำ
บ่แล้วน้ำธรรมดานี่แล้ว
เด้อฉันที่
โอ้ <laughs> เย็นอยู่แล้วจังใดก็ได้
บ่ทันได้เว้าหยังดอก แต่ว่าพวกกันอันนี้แล้ว เขามาพี่นะว่าฉัน
ป๊อพุ่นเด้
ขอบใจหลาย ชี้ดอกแต่ค่อยบ่เข้ามาค่อยก็อย่างนี้แหละนะหูค่อยนั่นค่อยแล้วบ่จะขานเข้ามา
เอาได้ยินอะไร เป็นอะไร
โยมันก็มีนั่นแหละเนาะ
โอ้ย
ของผู้หนึ่งละมีเจ้ามีจอมมีผู้ห่วงผู้ห้ามอยู่แล้วแม่นบ่แหละแต่บ่ได้เข้าไปหาตู้ก้อนก็ยังว่าเข้าไปแล้ว
นี่สบ นั่นล่ะ
ค่อยเห็นแล้วในอันชิปเขาลงนั่น
เพิ่นหาเรื่อง นั่นบ่
ค่อยแล้วบ่หานเข้ามาล่ะเนาะเอ้ยจังซี่ดอก
บ่แม่นเพิ่นมักข่อยบ่หรือว่าแนวใดแหละบ่รู้จักได้
ถือค่อยคือกัน โอ
ตู้เอ้ย้
ยเว้าคนบ่ฮู้ชุมฮู้รู้ผิดมันคบกันบ่ได้ดอกเรื่องหยังก็ดี บ่เป็นคนขี้หลักได้ตั้งเว้าแก่นโดยคนอย่างนี้แล้ว
แม่น
เจ้าโทรหากันนั่น
แก่น
โทรหาเจ้านั่นแก่นมันโลด
เขา บ่ได้โทรหากันเขาโทรมาใส่ข่อยแล้วเขาเว้าให้
บ่ต้องเชื่องชนไว้ คอยละอายและละอายหมู่น่ะขอโทษขออภัยเด้อผู้อันที่ว่าเป็นแผ่นเป็นเพื่อนกับอันชาวลาน้อยนั่นก็ดีอันนี้บ่แม่นคอยตั้งแกล้งแห่งพะโลงกับหมู่ใด
บ่แม่นสาวน้อยนี่ก็สิมีผู้เอาอยู่บ่
และ พวก มีอันนั้นอยู่ช้ำเจ้าบ่
โดย
คันว่าคัน100 ล้านนั้นเจ้าบ่ห้องก็ได้ช้ำนั้นนั่นเขาเอาแล้วเจ้านั่น
บ่
อันคำมัน2-3 บาทนั่นบ่ได้ยากช้ำเจ้านั่นโอ้ยถ้าเป็นลูกสาวคนนี้คนสิโกงเอาวาง300
สั้นบ่แนวนั้นบ่
ล้าน
อ้าวใช่นะงั้นนั่นสิหนุ่มไทยหนุ่มลาวก็อย่าเนาะกันเว้า20
คนคือเจ้า
ล้านนี่บ่มาหาสาวละน้อยก็ได้เนาะเขาบ่ได้ 100 ล้านเนาะ
โอ้โหเว้าเนาะ
ซ้ำนี่เนาะ
ขายของก็ขายตามเนื้อผ้า เข้าใจแล้วบ่
อ้าวตู้พายเว่าว่ามือสองพอแห้งเลย
อยากมือหยังก็ตาม คำนี่ไม่ใช่ตกน้ำ 100 ปี1,000 ปีดึงขึ้นมาเขาก็ยังห้องว่าคำอยู่คือเก่า
สั่นบ่
เอาเลย
คอยบอกว่าคือตู้พายได
เออเออ
เออตู้ไพ่ว่าเช้าละน้อยนี่ได้แค่เช้าล้านได้
ตู้พายนั่น คอยบอกว่าผู้นั้นมือสองมือสามบ่
มือสองแล้วเพิ่นว่าในนี่แหละ
มือสองก็ตามเรื่องตู้พายคันตู้ก้อนนี่บ่มือสองซำนี่นะแม่นบ่
เออ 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 สั่นบ่โอ้ตู้ก้อนนี่เราบ่ได้ธรรมดาได้
ที่ใด
เออ
คำบอกคำจาเพิ่นนี่เออยังดีอยู่ได้
ใจเด็ดแหละหักแต่แม่นั่นเรื่องใจเจ้าน่ะมันกันคือหนทางเข้ามานี่โอ้ยข่อยเข้ามาบ่ได้
บ่ได้อันนั้น
เออ
มันยากบ่นี่ได
หนทางได้บ่แม่นใจได้อันนั้นได้
ยากบ่ตู้ยากบ่ซินี่ฮะ
บ่แล้วหนทางกับใจนั่นมันคือกันแล้วข่อยมาบ่ได้
บ่ได้
มันใจยากคือหนทางอะนะ
โอ้ยนั่งเฮียงก็ได้พอได้มีแฮง
นั่งนั่งเฮียงนั่งเฮียง
นะ
อยากนั่งเฮียงนี่แหละพอได้มีแฮงวะ
นั่งเฮียงนั่งเฮียง
ไปเว้าในนั้นได้มันเสียใจเขา
นั่งใกล้กันซื้อเป็นดอก
เอ้ย
ผู้ ผ่านแล้วหนนะ บ่แม่นหยังดอกละน้อย
อย่าเด้อสิตีให้เบิ่ง
บ่แล้วว่าไปนุ่งผ้าตรงไหนครับไปมานั่งนำข่อย
เออไปเลย
บ่มันฮ้อน
อ๋อตุก้อนเห็นแล้ว
ญาติอาจารย์ข่อยเห็นนาเด่นอาจารย์
เออมันฮ้อน
อาจารย์เห็น
ข่อยเห็นโอ้ยว่านั่นก็ไปนั่งนำเนาะตู้เอ้ยว่าซั่นนะ
บ่บ่เห็นดอกมันบ่เห็นดอกตู้บ่ได้ถ่ายลง
ข่อยก็คนศีลธรรมผู้
อากยาดอกบ่ถ่าย
ถ่ายแต่
หนึ่งนะ
ดอกอ่ะ
ขาคอ
ไปว่าขออนุญาตนำไปนุ่งสิ้นจะไป
ไปใส่สินอีก
แล้วค่อยออกค่อยไปได้เลยนี่ได
ไหนตุจาน
บ่อยู่นำได
มันคุ้มบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้นะ
เออคุณบ่ได้บ่ได้
โทรมาหาข่อยนี่
บ่
บ่ได้
อายข่อยอยู่ได้นี่ ข่อยบ่ได้มักแน่นี่ได
โอ้แล้ว
เจ้าก็คนเฮือนคนชานที่บ่มีบ่สินจักพื้นมานุ่งนี่
ตุก้อน
เอาก็มีแล้วอยากใส่อันนี้เนาะ
บ่ข่อยบ่มักนะ
คุ้มบ่ได้ตุก้อนอดบ่ได้เห็นแบบนี้นะ
ไปเว้าอีไปฉันอยากนั่งน้ำข่อยสินั่งน้ำไปว่าจะว่าหยัง
บางหน้าทุกคนเราบ่ได้ให้นั่งน้ำนี้ก็เด้อจ้ะ
บ่ข่อยบ่นั่งน้ำเจ้าได ขนุ่งผ้านี่
โอ้ ย
เออโอ
ข่อยบ่นั่งได้ข่อยลักอายพุ่น
้
โอ
อายเพียง
ลัก้อายน้องข่อยเขาเบิ่งได้
ตุก้อนอยากให้
โอ้ยวันนั้นก็ไปนั่งนำ
ไอ้เนาะ
จะด้อยเขาชื่อว่าเจ้านั่นบ่มีเฮือนเวชันอยู่ในห้าน
อันนี้เนาะ
เออเออ
เขาว่าแม่นผู้ชาวห้านบ่เขาว่า
เขาผู้สาวห่านเขาก็โชว์ฮีแล้วว่าเขาหนุ่งส่ง
นี่นะ
เอา
ขาสั่นกับบ่ว่าสิผู้สาวห่านแสดงว่าพวกเจ้าเนี่ยบ่มีตา
มันบ่เชิงปานนั้นนะข่อย
เออ
อยากให้เจ้านุ่ง
เออ
แนวงามๆมาใช้ข่อยได้จัก
คนเฮานั้นมันนั่นแม่นสุภาพสตรีต้องนุ่งสิ้นหรือว่าถ้าเป็นคนนั้นไทยเขาก็ว่าใส่ผ้าถุง
อ่า
แต่ว่าเฮาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาใส่แบบว่าอิสระธรรมดาบ่ได้แต่งโตหั่นนะ
บ่แล้วข่อยก็เป็นคนแขกใดเคยมาเยี่ยมยามถามข่าวเจ้าไป
เออ เอาแขกก็บ่ได้โชว์หีเนาะ
อ๋อเขาบอกว่าเนาะโชว์ดีโชว์หยังมาใส่กันครับ
อ่ะ บ่ได้โชว์คือใส่กางเกงธรรมดาซื่อๆบ่ได้สิ้น
ข่อยอยากให้เจ้านุ่งนะ โอ้ยว่ายากอะไรไปไกลกองทวนไปก่อนไป ขอโทษเด้อว่าฉันว่าชีว่ามาแล้วเสียนี้บ่แม่นไหน
ได้ บ่ โดย
ข่อยนั้น
บ่หยอกกันเนาะบ่หยอกกันซื่อ
มาบ่มาเยี่ยมมายามลูกหลานซื่อๆบ่เป็นหยัง
หยอกกันซื่อๆหยอกกันซื่อ
แม่ยาม
มาแว
มาแวะบางเทื่อเอามื้อหน้ามื้อหน้าอยากมาหาหาเด้ซะมันจังได้มาถือแม่นบ่
แม่นแวะก่อน
แม่นแหละ
แม่น
บ่แม่นว่าข่อยรังเกียจกับเจ้าใด่
บ คนเฮามันกินข้าวคำเดียวบ่อิ่มดอกตู้
กันว่าอยากนั่งอยากเช่าอยากเว้าอยากว่ากันกา
เลย
ไปนุ่งผ้านุ่งแพรจับเจือแหน่เห็นหยังก็ดีบ่ว่าดอกว่าเจ้าปลาหีปลาแตกน่ะข่อยรักอายน้องข่อยเบิ่งข่อยอยู่พุ่นเบิ่งชีพข่อยโอ้ยตู้ก้อนมันบ่แม่นคนธรรมดา
เออ
เป็นทิศเป็นจานเนี่ยไปนั่งนำในนั้นก็นั่งเนาะเพิ่นว่านะ
บ่
ข่อยก็อยากให้เจ้านั่นเฮ็ดจับเจือ
เออ
อันนี้ยังว่าเจ้านั่งอยู่ในเฮือนเจ้าไปแม่ถาดปูนนี่เจ้าจะนุ่งเข้าไปวันนี้ได้ ไปแม่บ่ชักชิดได้ข่อยก็ชักชิดผู้เรื่องใด
ไปธาตุพลก็ใส่กางเกงขาสั้นบัดเข่ากันใส่สิ้นคือกันหั่นแหละเว้า
แน่ แต่ว่าเจ้าจะนั่งน้ำข่อย
เพราะว่า เฮาเคารพบอกง่ายๆเออ
เป็นหลายอัน หลายนาทีบ่เป็นชั่วโมงบ่ก็นุ่งขินนุ่งผ้านุ่งแพรมาแน่ข่อยก็มีอยู่แนวกินแนวยำมานี่ข่อยก็สิเอามาจากถุงเจ้าใดมาลูกเจ้ากินซะก่อนหมากไม้ก็ชื่อมาให้
การบ่
บ่แม่นข่อยสิมาล่าได้ถามโลดแล้วนี่ คือมานํข่อยนี่
โอ้มีของต้อนนี่บ่ตูนนี่เออมีคน
เอาแล้ว
ของต้อน
ต่ออีก
ถุงหนึ่ง 30,000 35,000บ่ได้ก็ชื่อมาให้หมากไม้นะ
อีก
อืม
ไปโทรมา
จักไผ มันหาบ่รู้ก็ผู้หนึ่งสิเป็น
เออ
พันชาย
เป็นตื้อสายเนาะ
ตื้อสาย
ถามรถดังชั่วโมงนึงมันจักชายแม่นบ่
อันเนาะ
ไปกับบ่แฝดบ่บ่อันแฝดว่ากินนี่
ตุจาน
โดย
เออ
อันนี้หมอนี่อยู่เชนู ครับบ่โทษครับ ไปแม่ลาน้อยคันว่า
สาวน้อยไปได้ไหนฮะพุ่นน่ะ
เว้ากันเป็น บ่แม่นค่อยคุ้มเจ้าดอกคันยังนั่งนำกันว่า
เออไปแล้วไป
บ่ให้ให้เครียดได้นี่ได้
ไปแล้วครับไป
บ่ให้ให้ค่อยได้ ประเพณีค่อยน่ะมันบ่แม่นแนวนี้
เออมันนี่ใส่แว่นเท่เนาะตู้เนาะ
อันนี้ถามแล้วเด้อ
โอ้เท่ดีแว่นนี่
เพื่อว่า มันลมเด้
เออมันนั่นเนาะขี่รถเนาะ
น้ำลมน่ะใช้ กับเดินทางไกลค่อยก็ใช้คันน้ำลมบ่ยามนั้นก็ใช้โลดคันยามแดดค่อยบ่ใช้แนวนึง
บ่
ใช้
ใส่แว่นดำเนาะ
ใช้ตัวดำหั่น
อืม
ยามนี้ค่อยบ่ใช้แนวนี้ สิดา บ่เป็นหยังดอกประเพณีลาวเนาะเฮาสิเป็นเฮ็ดแบบว่าต่างประเทศบ่ได้ใด ค่อยคนลาวได้พ่อค่อยแม่ค่อยมีแต่คนลาวบ่ได้ คันเจ้าต่างประเทศบ่เป็นเวียดบ่เป็นจีนบ่เป็น แนวอื่นมานั่งบ่ใช้ชินก็ได้ของแนวเขาเคยในนั้น อาโลของเขานั่น
โดย
อันนี้อาโลลาวนี่ชิ้นไหมราคา 7-8,000 บาทผู้ชายแห้งคัก นั่งล้มนั่งลิ้นกันนี่
เป็นจังได๋เห็นสลาน้อยครั้งทำบิดมื้อนี้ งามบ่งามกว่าในคลิปบ่
โอ้ก็เว้าเนาะ ก็คือกันกับว่าไม่แม่นก็ใช้สิทำมือบายเพิ่นว่า
เออ
อันนี้เฮาก็เห็นบนอื่นแม่นบ่
เออ
ก็แนวนึงเฮามาพบหน้าพบตากันแนวนึง
อ่า
อย่างนี้นะ ข่อยก็อยากมาอยู่ คือมื้อนี้แล้วข่อยว่าป้าย อันบ้านนั้นชาวลาน้อยอยู่ไสเนาะไปบ่ไปแหวชวนกับบ่นั้นอันนี้ชาวผู้ชาวก็โทรนำมาได้เด้
จื้อเลยติจื้อเลยติบัดนี้
บ้านโพธิ์นางได้นี่ได้
จื้อบ่ทางมานี่ตู้ จื้อจะบ่ทางมาบัดนี้ฮะ
จื้อแล้วบ้านนี่นะทางแหวมานี่ก็จื้อแล้วว่า
อ่า
ใกล้ๆนึงมันเข้ามา
นั่นดอก ฮะ
ใกล้ๆนึงวะ
ไกลอยู่บ่ได้ไกลดอก
ผู้สาวพญานางนี่นัดกันแล้วบ่ตู้สาวพญานางนี่
โพธิ์นางไกลเท่าไดจะนี่ไปได้ เนาะ
พญานางนัดว่าพญานาง
นัดกันไว้แล้วบ่
นั่นแหละมันโทรนำแหละที่นี่
อืม
มันขี่รถเดี๋ยวนี้นะ ตะกี้มันนัดออกไป
เดี๋ยวว่าให้เอา
พบอยู่ตลาด
ไฮโลมานะ
มือใหม่พุ่นดอกหักค่อยบ่ค่อยสิเข้าไปเบิ่งเฮือนเบิ่งชานเราซะก่อนนี่เลยนี่หน้าเราเบิดบ่นี่ชาวลาน้อยบ่นี่
เออนั่นล่ะพอดีล่ะบ่ได้
โอ้เนาะ ยันพ่อเราได้ออกมาก่อนหมู่แล้วจังได้นาวันนี้นะ
เออ
นาตีนบ้านเขาเนาะงามเด้นา
แปลว่าไผมาก่อนแล้วมันได้อยู่ในแคมเพื่อนแคมบ้านในวันนี้ล่ะ บ่แม่นว่านั่นดอก
เขางามเลยเนาะตู้เนาะ
ผู้มีปัญญาได้นี่ได ตะกี้นั้นพังรักแต่นี่ไปพุ่นนั่น อันชีรักก็ได้ทำนี่นั่นไผบ่ล่วงเกินบ่ได้คือกันกับบ้านดงกระพุงอีตากันหา
อืม
คนนั้นพุทธ มาแต่ กรุงเทพพุ่น
อืม
มาอยู่ในดงกระพุงหน้าตากันหานั่นคือชีวังวังลักหนึ่งฮะ บอกให้มันรอท่ารถ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ไป
อืม
รอท่า ถามมันข้างแน่ได้เด้อ
ตุจานไปกับ หมู่มื้อนี้นะ
ฮะ
เนาะเพิ่นชวนเจ้าบ่
หมอนั้นเลยชวนผู้เช้าอยากพบกับข่อย
อยากไปนำเนาะ
แล้วหมอนั่นแหละ มันโทรมาใช่หมอนั่นแหละหมออันผู้เช้าเนี่ยอยากพบกับข่อย
ฮะ
เอามันอยากพบแล้วใดวะอยากแหล่เราอยากเห็นเจ้า
อืม
ให้เจ้าเข้าไปแล้วคนก็เข้ามา
อ
บ่ยากดอกข่อยืนะ
ม
คันอยากพบแล้วจับไก่จับจังเมียน
บ่ยากจักนี้
นึ่งเข้าเลยอย่ามันเสีย อันนั้นความ เว้ากันหนาแหละไปซะ
แม่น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 
ข่อยก็ยากงัวอยู่จ้างเขาเบิ่งงัวให้เดี๋ยวนี้นะ
งูนี่จ้างคนเบิ่งให้หมู่นี่เนาะ
จ้างเบิ่งแต่นี่หาคำแทนหนึ่งให้มันหลานนั่นแหละ
ไปนี่เอามาเลยบ่ผู้สาวในตู้หรือว่าไป
โอ้ยบ่หาเอามาไดไปเบิ่งชะกอนมันเป็นอะไร
ลมกันซื่อ
ไปเล่นไปหัวกันก่อนเนาะ
เบิ่งชะกอนมันคนเป็นอะไรเนาะ
ไปเบิ่งไปเยี่ยมไปยามมันก่อนเนาะ
เบิ่งชะกอนไปเทื่อหนึ่งเทื่อที่สองบางเทื่อแล้ว
ๆโทรเห็นหน้ากันแล้วบ่รู้ว่าโทรเบอร์ธรรมดาบ่โทรนี่ โทรเบอร์ธรรมดาบ่หรือโทรเห็นหน้ากัน
โทรเห็นหน้าเห็นแล้วอันนี้กินนี่ก็เห็นอยู่เห็น หมอนะ
โอ้คนไอ้เบิ่งเมื่อกี้นี่บ่
ที่นั่นล่ะ
อืม
กับสลาน้อยไปว่ากันประตู
อัน อียวน ปากเคนั่นตัวเขาอีกแล้วมัน
ตัวอีกแล้ว
อ้าว
ตัวเล
อีกแล้ว
ตัวก็ใครอยู่บ่ได้เสียเงินเสียคำตัว
ใช้ว่าโอนเนี่ยมื้อน่ะ
เกือบเนาะ
ยังบ่ได้โอนบ่
บ่ได้โอน
ไปอยู่ซะ
มันอยากได้ เอาไปเอามาอยากได้250,000ก็เอาได้
โอ
มันอยาก้ได้นั่นข้อยยังบ่ให้ได้ 100,000ข้อยก็บ่ให้
เกือบเนาะ
ชื่อหมากไม้2 โลนี่ยังบ่ฮอดแสนนี่
เป๋า
มีแต่70ซื่อๆนี่ ปัดพาให้250,000 มันจักโลจะว่าชื่อหมากไม้มากินน่ะ
อืม อืม
ยาข่อยไปชื่ออันเสียงไก่ตัวละแสนกินทำสิกินแม่นบ่แหละ
จับใส่สาระหน่อยนะ
ควรไปเอาหมากไม้นะหั่นไปหำ แล้วหมากไม้ในกระตาโลดเขาเรียกไง เอามากินนี่
ก็
ลูกเลี้ยงบ่นะ
ลูกเลี้ยง เขาเข้าลูกการเป็นลูกเลี้ยงน้ำเบิดเฮือนเขาโลด
เนาะ
เออ
นะ
โอ
บ่แม่นว่านั่นด้อก
โต
โอ
ผู้หญิงนั่งขัดส้มาธิ
พอนี้เนาะบอนนั่นเราผั
ได้ประตูครับบ่บอลอยู่คนนี้
กเช่าแล้วเนาะคักอะไรเนาะ
สนับสนุนอะไรเนาะ
โอ้คัก
ลมพัดยินดีนะอยู่นี่
แต่พอเท่าพายเรามาแล้วจ้ะ
เย็นนั่นแหละอยู่นี่เนาะบรรยากาศคักอีหลี
เนาะ อย่างยินได้บ่นี่ได้
ฮะ
อย่างยินคนนั่นโทรมาหาข่อยว่าสิเอาหน่อไม้มาแกงอยู่เฮือนนั่นชาวละน้อย
เอาแล้วผู้ใดเว้านะ
อันบ่น้อม
โอ้
บ่น้อมว่า
บ่นอมนี่กินแต่แกงหน่อไม้บ่นอมเนาะ
ชาวละ ชาวละน้อยว่า
แต่มีน้ำใหม่หลายอะไรกันเนาะ
อัน
เห็นว่ามีหน่อไม้หลายก็ได้
เรามีหน่อไม้เด้
ส่วนหน่อไม้เพิ่นหลายเด้
หลายกันดิ
อย่างนี้อันมาน้อมว่าเช้าละน้อยอันโทรไปให้เอาหน่อไม้มาแกงเราอ่ะ
โดย
มาเลยสิถามมึง หรือว่าเราจะตั้งอยากเอามาแกงในเฮือนเรานี่บ่หรือในใดนะ
โอ้
บ่ อันเจ้านั่นโทรให้เบาน้อมมาเอาหน่อไม้มาแกงเฮือนเจ้าบ่
บ่ได้มีเบอร์แล้วนะ
หานี่แล้วบ่มีเบอร์
เรา ว่า เจ้าโทรไปบอกว่าให้เอาหน่อไม้มาแกงแล้วถือหน่อไม้มาเด้
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
บ่ได้บ่ได้ลูก
อันนี้
บ่ได้มีเบอร์
ว่าไปชื่อๆฉันนั้นอันนี้
นี่สาวน้อยนั่งในตังใกล้ๆเพิ่นครับ
เออนั่งใช้ก็ได้ดอกนั่งกระชามก็ได้นะ
นั่งตัง
นั่งกระชามก็ได้หวะ
ว้าว
เจ้าแกว่งไปใช้ดอกกันนี่นะ
ดากก็บ่ได้ใหญ่ปานนั้นได้แค่นั่งกระซ้ำ
เออ
มันสิบ่ผิดใดบ่นั่งใกล้ข่อยวันนี้นะ
โอ้
ขออนุญาตเด้อ
ใจ
โอ้ย
บางเทื่อข่อยมักเจ้าได้นั่งใกล้หลายถึกกินถึกอายเนาะ
ก็จะจับแหละเนาะ
เอ้า เว้าได้บ่เว้า
เอาร้อยเลยมันนี่เนาะ ประตูไปได้
เอาหาเนี่ยว่าใช่นี่
ตุจาน งามบ่บัดนี้ใช้ชินเด้
เออวันนี้ก็ประเพณีลาวเจ้าเป็นคนต่างประเทศ
โอ้
ใส่นี่ได้บ่
เจ้าเป็นเวียดบ่ได้ เป็นเวียดบ่หรือว่าเป็นนั่นต่างประเทศ
ต้องถามก่อนแน่เนาะสาวละน้อยเนาะ
อัน ถอกไล่ไปได้ถอกออกน้อยหนึ่งบ่หรือถอกเบิด
ถอกครึ่งหนึงแนวละครึ่ง
เออ บ่แล้วยันอยาก
คันมันได้แนวหนึงก็ครึ่งหนึงก็ได้บ่
ครึ่งหนึง ก็ครึ่งหนึงแล้วเนาะมันดี
โอ้ หามันอดบ่ได้แล้วจะกินจนอิ่มพุ่นนั่นได้
มันกลายครึ่งได้สิ
เออยังมันกลายครึ่งอะนะ
ใหม่ๆแรกๆมันก็ต้องครึ่งหนึ่งซะก่อนแล้วว้าว
แรกๆให้ครึ่งหนึ่งก่อน
แม่นว่าขออนุญาตเด้อ
โอดอีหลี
ครับว่าที่เขาไปต้อนเขาอันนั้นแล้วก็มาห้องนี้แล้วก็พักเช้าเลย บ่ได้ถือเข้าถือน้ำอย่างใดข่อย มาพักเช้านี่ขออนุญาตนำเด้อ
โดย
คันไปเฮือนนั่นน่ะเราว่าเข้าเราก็นึ่งแล้วไก่เราก็จับเงินแล้ว เจ้าจะบ่ได้พัดในนั้นกันเนี่ยบ่มีหยังก็บ่เป็นหยังเด้อ
บ่ได้มีหยังได้เหตุใดๆค่ะขออนุญาตเด้อขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ
อันเบาน้อม
บ่ดีใจ ดีใจเจ้าสิมาหาแล้วก็เลยบ่ได้เตรียมหยังหนึ่งแต่เข้าแล้วไว้
ดีใจคือหยัง
เอาดีใจได้ยินข่าวแว่วๆลมพัดมานะว่า
ก่อนสิมา
ลมพัดมาว่าตู้ก้อนสิบ่ได้เลยหมายถึงว่าสิมาแวะเฮือนเจ้าละน้อยจักข้าวหั่นนะ
บ่ทันได้บอกกันชุด
เออ
ว่าบ่จิตชัยไปใจประสงค์นั่นสิไปบ้านคนนะ
ยังบ่ได้ชุดเนาะ
ยังบ่ได้ชุดติ
แค่ทางผ่านเพิ่นเว้านะว่าดอกสิได้เป็นแต่ทางผ่านซื่อๆบ่
ใส่ผ้าถุงนี่เป็นสภาพสตรีบ่
แม่น
คือเนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลยเอ้ยสิใส่ผ้าถุงมันเป็นไปบ่ได้ได้เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนต้องใส่กางเกงขาสั้นเด้คนเฮาเออ
อันนี้อ่ะ เด้อลูกหลาน
กินได้เนาะ
มาลูกกินนะนี่กินได้
เอาเดี๋ยวพ่อแพทย์สิลองชิมเบิ่งย่านว่าสาวดาน้อย
หวานบ่เลิกผม
กล้ากินบ่
บ่กล้ากินเด้ข่อยสิชิมเบิ่งก่อนเด้อ
ใจข่อยเด้อ
น่ะ
คือหมากไม้
เป็นอะไรจังว่ากันมาดิ
แม่นแม่นใจคือใจข่อยเบิดหมากไม้ที่ว่าข่อยเอามา
คือหมากได้คือหมากเงาะบ่หรือคือหมากอันนั้น
ຊີ້ນະ.
ຫວານບໍ່ຕູ້?
ຄືເບິດທຸກໜ່ວຍ.
ຫວານຄືໝາກເງາະ ຄືໝາກອັນນີ້ບໍ່?
ຫວານຄືໝາກເງາະ ໝາກອັນນີ້ລະ ໃຈຂ້ອຍນະ. ໃຊ້ຂອງເຈົ້າເອົາມາເບິ່ງດູ ຂົມຫຼືຫວານ ຂ້ອຍຈະຊີມເບິ່ງໃຈເຈົ້ານະ. ເຈົ້າຊິເອົາຫຍັງມາກໍຕາມ ນ້ຳນີ້ມັນ
ນີ້ເດ້ນ້ຳ
ນ້ຳມັນຄືກັນເບິດແລ້ວ.
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ?
ເອົ້າ ນ້ຳກໍນ້ຳເຮືອນຂ້ອຍພໍແລ້ວ ອັນນີ້ຕັກໃຫ້ເຈົ້າໂດຍສະເພາະ.
ຄັນກິນກະຈາງໂລດນີ້ ຄືບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກືອນີ້ໂລດແຫຼະ ນ້ຳນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຫຍ້ຳໂລດເດ້ຫາ ຕຸຈາເດ້.
ແຕ່ວ່າຄົນນະມາແລ້ວນີ້ນະ ຊີມເບິ່ງນ້ຳນີ້ ຊາວລານ້ອຍເອົາມານີ້ ຈາງບໍ່ຫຼືເຄັມນີ້. ແຕ່ລະຄົນນີ້ມານີ້ບໍ່ມີດອກວ່າເຄັມ.
ອ້າວ
ບໍ່ມີ ຄັນຈາງນີ້ມີເບິດ. ໃຈເຈົ້າຈາງຄືນ້ຳນີ້ແຫຼະ.
ອ້າວ ແລ້ວ
ນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ຜະລິດເອງ.
ໃຈກໍໃສ.
ເອົາ ຂ້ອຍຜະລິດເອງບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ໃຈຂ້ອຍຂາວສະອາດເດ້.
ຂາວສະອາດໃສ.
ບໍ່ ອັນນີ້ຊື້ ຂອງມາຝາກມາຕ້ອນ ມັນບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັນ.
ບໍລິສຸດ
ຄືໃຈບໍລິສຸດ ໃຈມີຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມາດ້ວຍໂຕເປົ່າຫັ້ນນາ ມາຕ້ອນລູກຕ້ອນຫຼານ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກໍມີນ້ຳໃຈຊື້ໝາກໄມ້ມາຝາກ ເຖິງວ່າບໍ່ຫຼາຍກໍເປັນນ້ຳໃຈຫັ້ນນາ ອັນນີ້
ເປັນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຊ້ນ້ຳໃຈຂ້ອຍ.
ນ້ຳໃຈເຈົ້າ ອັນນີ້ກໍນ້ຳໃຈຂ້ອຍ. ນ້ຳໃຈຂ້ອຍນີ້ຄືຕັກນ້ຳມາໃຫ້ກິນໂດຍສະເພາະ ຈາກທີ່ວ່າມາຫຼາຍຄົນນີ້ ຢູທູບແຕ່ລະຄົນນີ້ຄືຕັກກິນເອງເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕັກໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄົນພິເສດເນາະ.
ແຕ່ກໍຈະພິເສດນະຕົວເອີຍ.
ແຕ່ວ່າແກ້ວນີ້ພິເສດເນາະເອີຍເນາະ.
ລູກຂ້ອຍເວົ້າສູ່ຂ້ອຍຟັງ ອັນລຸງມາຢາມ ຢາມນ້ອງໃພ້ ລຸງປຶບຂຶ້ນເຮືອນເນາະ ຢາກກິນນ້ຳຫາກິນເດີ.
ເຫັນບໍ່?
ບອກລຸງແລ້ວນີ້ໄດ໋ ຄັນບອກຕູ້ກ້ອນນີ້ ກັບພ້ອມບາດ ກັບພ້ອມລົງເຮືອນແລ້ວ.
ອັນນີ້ບໍ່ເຄີຍໄດ໋ ບອກຕົງໆເລີຍວ່າບໍ່ເຄີຍຜູ້ໃດຊິມາ.
ເອົາ ຊິປ້ອນແລ້ວ.
ລອງດູຊິຈາງຫຼືເຄັມນີ້ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ລອງເບິ່ງເຈົ້າ.
ແລ້ວບາດນີ້
ເວົ້າດູ ເວົ້າດູ.
ເອົາເບິ່ງດູ.
ໂອ້
ກິນລອງເບິ່ງດູ.
ລອງເບິ່ງດູ.
ຖ້າເຈົ້າກິນຂອງຂ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍກໍຊິກິນຂອງເຈົ້າ ກິນນ້ຳເຈົ້າ.
ເອົາ ຊິກິນເຮັດຫຍັງ ໂອ້ຍ ກິນແລ້ວແຫຼະ ປອກລະໃຫຍ່
ເວົ້າໄປແນວນັ້ນ ເວົ້າແນວນັ້ນ ຂ້ອຍຊິຍ່າງໄປແລ້ວເດ້ ຄັນບໍ່ກິນຫຍັງຂອງຂ້ອຍນີ້. ກະຊັງ ກະຊັງນຳຫຼັງເດີ.
ເຮົາກໍຊິກິນເອງນີ້ນະ.
ບໍ່ ບໍ່ເອົາແນວນັ້ນ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ກິນເອງ.
ບໍ່ ເຈົ້າເຮັດແນວນັ້ນ ເຈົ້າກິນເອງ.
ບໍ່ ອາຍລູກອາຍຫຼານ.
ເຈົ້າເປັນຫຍັງບໍ່ບອກຂ້ອຍວ່າໄປຕັກກິນເອງເດີນ້ຳນະ. ເຈົ້າຍິນມາໃຫ້ຂ້ອຍເຮັດຫຍັງ?
ອັນນີ້ແຂກເນາະ ເຮົາກໍຕັກມາໃຫ້ແລ້ວ.
ອໍ ບໍ່ກິນຫຼາຍກໍກິນໜ້ອຍໜຶ່ງກໍພໍດີໃຈຂ້ອຍນີ້ນະ. ຄັນຢາກໃຫ້ຂ້ອຍມາຫຼາຍເທື່ອໃດ ຄັນເຈົ້າຢາກໃຫ້ຂ້ອຍມາເທື່ອດຽວນີ້ກໍບໍ່ກິນກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຂ້ອຍຊິເອົາຖອກໃຈຖົງຂ້ອຍຄືນ.
ໂອ້ ເຈົ້າກໍຢ່າເວົ້າແນວນັ້ນກວ່າເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ເວົ້າແນວນັ້ນ ຊິເວົ້າແນວໃດເຈົ້າ?
ບໍ່ແລ້ວ ຄົນຂະໜາດຕາຈົບເຈືອເນາະ ຫຼໍ່ຈົບເຈືອເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຈິດໃຈຂີ້ຮ້າຍຄື
ຄັນໃຜງາມຂ້ອຍນີ້ກໍ ໃຜງາມຂ້ອຍນີ້ ຄົນຜູ້ນັ້ນຕາບອດ ຫູໜວກ. ຂ້ອຍນີ້ຄັນຄືເຈົ້ານະງາມ.
ງາມ ງາມ ຕູ້ກ້ອນງາມຢູ່ແລ້ວ.
ກິນໃຫ້ແດ່ ກິນໃຫ້ແດ່.
ຕໍ່
ເອງເຮົາບໍ່ຫຼໍ່ລະໃຜຊິຫຼໍ່ຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໄປໄດ້ສາວນ້ອຍຫວານບໍ່?
ຄັນວ່າລັງກຽດປານນີ້ລະບໍ່ກິນນັ້ນ ຂ້ອຍປອກໃຫ້ແດ່ ຂ້ອຍຂໍມາແຕ່ເທື່ອດຽວນະ ຫາເຈົ້າ.
ເອົາ ລອງຊີມເບິ່ງດູ.
ເບິ່ງນຳກັນເດີທຸກຄົນ.
ເປັນພະຍານເດີ ໃສ່ກັນເດີທຸກຄົນເດີ.
ເປັນພະຍານເດີ.
ເປັນພະຍານ.
ອັນນີ້ຕູ້ກ້ອນເພິ່ນປອກໃຫ້ສາວລາວນ້ອຍໂດຍຕົງໄດ້ຫັ້ນໃດ.
ພິເສດລູກນີ້ເນາະ.
ຂ້ອຍກໍຕັກມາໃຫ້ໂດຍຕົງໄດ້ຫັ້ນໃດ. ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຕັກໄປກິນເອງ ໃຜຢາກຕັກກິນໂລດ.
ຄົນອື່ນເນາະ.
ຕູ້ກ້ອນນະຂ້ອຍຕັກໃຫ້.
ພິເສດບໍ່?
ພິເສດສະເພາະຕູ້ກ້ອນ.
ອັນນີ້ຕັກມາໃຫ້ໂລດ ເຈົ້າວ່າໃຫ້ກິນນ້ຳໃຫ້ໄປ ກໍບໍ່ຈັກແລ້ວ ອັນນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ໄດ໋ນີ້.
ເວົ້າແລ້ວ
ເຈົ້ານຶກຢູ່ໃຈເຈົ້າເດີ ຄັນວ່າຢາກໃຫ້ໄປນັ້ນເດີ ເຈົ້າຊູອອກປາກຮັກ.
ເອົານັ້ນນະ ເຈົ້າຄິດເອງ.
ບໍ່ ຂ້ອຍຄິດຕາມປອກມາໄດ໋.
ເອົາ ຫ້າມບໍ່ໄດ້ເດ້ ຫ້າມຄົນບໍ່ໃຫ້ຄິດ.
ເອົາ ເວົ້າໄປແລ້ວບັດນີ້.
ແມ່ນຄວາມລາວເດີຕຸຈານເດີ ຫ້າມຄວາມຄິດຄົນອື່ນ ຜູ້ໃດ
ເຈົ້າເວົ້າ ເຈົ້າກໍຄິດເອງ ຄັນຂ້ອຍເວົ້າຂ້ອຍກໍຄິດເອງ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ທັນໄດ້ຜ່ານຄວາມເວົ້າຄວາມວ່າແນວໃດເດີນີ້ ຂ້ອຍຂໍອະນຸຍາດບາດຄຳເດີ ຖ້າວ່າຜູ້ອັນຮັກຜູ້ແພງກັນມາ ຜ່ານມາທີ່ວ່າກັບອັນສາວລານ້ອຍນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍຊິມານີ້ຫວັງວ່າຊິມາເອົາສາວລານ້ອຍນີ້ເປັນເມຍ ເອົາມາເປັນແຟນ ບໍ່ເດີ.
ມາຫຼິ້ນຊື່ເນາະ.
ມາຫຼິ້ນມາຫົວ ມາຈາກຜູ້ຂ່າວຮູ້ຂ່າວກັນ ຢາກຖາມຂ່າວຖາມຄາວກັນ ລາວເຮັດແນວໃດ ລາວຢູ່ແນວໃດ ຄູ່ມື້ນີ້ນະເດີ ຂໍອະນຸຍາດບາດຄຳເດີ. ຜູ້ອັນເປັນອັນນັ້ນກັນມາແຕ່ໄດ້ຜ່ານມາຫັ້ນນະ ຕູ້ກ້ອນນີ້ຂໍອະນຸຍາດຊະກ່ອນ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍອະນຸຍາດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ.
ບອກໃຫ້ລາວໄດ້
ຊີ້ເດີ ຕູ້ກ້ອນນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິມາຜ່ານຜ່າວ່າ ໂອ້ຍ ສາວລານ້ອຍນີ້ເຫັນມັກເດ້ ຈັ່ງໄດ້ເດ້ ຢາກເອົາເດ້ ວ່າຊັ້ນ ບໍ່. ຖ້າວ່າເຈົ້າເປັນແຟນບໍ່ ຮູ້ເພື່ອນກັນມາແຕ່ເບື້ອງກ່ອນແລ້ວກໍ ເຈົ້າກໍໂທເວົ້າກັນ ບໍ່ໃຫ້ເນື່ອງນາວຫາຕູ້ກ້ອນ. ຄັນຖ້າວ່າເນື່ອງນາວ ຂ້ອຍເບິ່ງໃນຄລິບນີ້ ເຈົ້າເນື່ອງນາວຫາຂ້ອຍ ເຈົ້ານັ້ນມັນໃກ້ໂພດບ່ອນເຈົ້າຢູ່ນັ້ນ.
ເອົາແລ້ວ.
ຂ້ອຍ <coughs> ໄປແຕ່ພີ້ນັ້ນ ຢ້ານເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຢູ່ນະຫັ້ນນັ້ນເດີ. ຜູ້ຢູ່ນັ້ນ ຜູ້ເວົ້າຂວັນນີ້ທີ່ຂວັນນັ້ນເດີ ຫຼ້ານ້ອຍເດີ.
ໂດຍ.
ຫາກຽມດອກໄມ້ກັບທຽນໂລດ ໄປບູຊາລາວນັ້ນ ກັບຕູ້ກ້ອນນີ້ນັ້ນ ລອງໂລດ ຄັນບໍ່ແມ່ນຄວາມນັ້ນ.
ກໍແມ່ນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້
ຂ້ອຍຍັງຍິນໃນຄລິບນີ້ ຂ້ອຍເອົາໂລດ.
ແມ່ນແລ້ວຕູ້.
ເຫັນບໍ່?
ເອົາຊິມເບິ່ງດູ
ອີຕາພາຍນັ້ນ ເຖົ້າຫຼືໜຸ່ມ ຂ້ອຍຈະເຕະປາກ. ເຫັນແລ້ວບໍ່? ຊ່ອງເທື່ອເດ້ ຄັນຊິມາຫາເຈົ້າ ຂໍອະນຸຍາດເດີ ທ່ຽວເດີ ກວນເລີຍ.
ຊິມເບິ່ງ ມາງໍ ເຈົ້າລານ້ອຍປອກໃຫ້ນັ້ນນະ.
ມັນບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າອະມັດສັນຍາກັບເຈົ້າວ່າເປັນຊູ້ເປັນແຟນ ບໍ່ໃຫ້ໃຜພາໄດ້ນີ້ໄດ໋.
ແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແນ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ລົງເວົ້າແນວນັ້ນ.
ຍັງບໍ່ຮູ້ກັນເລີຍເນາະ. ກໍພຽງແຕ່ວ່າຢູທູບໃຫ້ຄຸຍທາງໂທລະສັບ
ເອົາອັນໂທລະສັບຜູ້ນີ້ ໂທໄປຫາຂ້ອຍ.
ໂທລະສັບບ່າວເສີດ ໂທລະສັບຢູທູບ.
ໂທໄປຫາເວົ້າຂ້ອຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ພັດວ່າເນື່ອງນາວແລະຢ່າໝອງຜູ້ເວົ້ານັ້ນ ຜ່ານມານະບໍ່ໃຫ້ເວົ້າແທ້.
ແມ່ນ.
ນອນທາງບໍ່ຮອດ 7 ຄືນດອກ ຫາບ່ອນມັນຢູ່ດຽວນີ້ນັ້ນ. ຄັນນອນແຈ້ງທາງ 7 ຄືນນັ້ນ ກາຍ 7 ຄືນກໍຢ້ານ. ຄັນລຸ່ມ 7 ຄືນມານີ້ ເອົາໂລດ ບໍ່ເຊື່ອແລ້ວມາຫາໂລດຕູ້ກ້ອນ.
ແມ່ນເລີຍຕູ້.
ອັນເດ້ອີຕາອັນນັ້ນວ່າຊັ້ນ ໄປນັ່ງກິນເຫຼົ້ານຳກິນເບຍນຳກັນກໍໄດ້ ຕາກ້ອນເຄີຍຜ່ານມາແຫຼະ ຈົນບໍ່ມີໃຊ້ພຸ້ນແຫຼະ.